สวัสดีครับวันนี้พบกับชินที่ช่องชินสตูดิโออีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูรังเพาะแบบต่างๆที่บ้านผมใช้กันนะครับ เริ่มจากรังแรกเลยนะครับ นั่นก็คือรังมะพร้าวสำหรับหงส์หยก หรือใครจะใช้อันนี้ก็ได้นะครับรังขนาดเล็กนี่นะครับผมก็เคยให้นกหงส์หยกเขาอยู่แล้วนะครับแต่เขาไม่อยู่
เป็นกรง
เพราะว่าเขาชินกับรังมะพร้าวอย่างนี้นะครับ โอเค อันนี้เดี๋ยวผมจะให้ฟอร์พัดนะครับเมื่อ ฟอร์พัดของผมต้องการออกลูกโอเคเดี๋ยวเราจะวางไว้ด้านหลังกันเลย อันนี้นะครับก็จะเป็นกรงขนาดกลางนะครับ ก็จะเอาไว้สำหรับนกเลิฟเบิร์ดนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปอันต่อไป อันนี้ก็จะอันสุดท้ายแล้วนะครับเป็นกรงขนาด ของ นกกรีนชีคนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกรงขนาดใหญ่ที่สุดที่ผมมีนะครับ ก็จะเป็นรังสำหรับนกกรีนชีคแล้วก็นกค๊อกคาเทลนะครับ แล้วก็ยังมีอีกขนาดหนึ่งนะครับอยู่ด้านบนหัวผมนี่เลยนะครับ เป็นกรงสำหรับนกซันคอนัวเป็นรูปตัวไอนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะวางกันเลย ก่อนที่เราจะเอารังไปแขวนนะครับเราก็ต้องมาใส่ขี้เลื่อยกันเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะใส่ให้กับกรงเลิฟเบิร์ดเป็นตัวอย่างนะครับผมขอหันมาทางนี้นะครับ เปิดออก ดันออกมา แล้วพี่ก็ใส่เข้าไปใครนะครับที่กลัวไรหรือหมัดก็ใช้แป้งโรย แป้งกันหมัดได้นะครับแต่ผมกลัวว่า มันจะเข้าไปในจมูกของนกผมนะครับผมก็เลยไม่ใช้นะครับ อึบใส่เข้าไป กรงนี้ก็เสร็จแล้วนะครับการใส่ขี้เลื่อยนะครับก็อย่าให้เกินตรงนี้ครับตรงนี้เลยอย่าให้เกินเดี๋ยวมันจะล้นออกหรือลูกเขาเวลาเราเปิดออกมา หล่นตาย โอเคเดี๋ยวเราจะปิดเลย เดี๋ยวผมขอตัวใส่ ขี้เลื่อยเพิ่มนะครับเดี๋ยวผมจะไปที่กรงนกของผมนะครับว่าต้องแขวนยังไงไปกันเลย ตอนนี้นะครับผมพาทุกคนนะครับมาดูกรงนกหงส์หยกแล้วนะครับนี่นะครับก็จะเป็นการแขวนอย่างนี้ฝั่งนี้ก็มีนกเข้าไปไข่แล้วนะครับ ในนี้นะครับก็จะเป็นกรงสำหรับนกเด็กถ้าเขาจับคู่กันแล้วนะครับผมก็จะทำการย้ายเขาไปอยู่กรงอื่นนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะไปดูกรงนกค๊อกคาเทลกันเลย
Okay. Yeah.
เดี๋ยวผมนะครับจะแขวนรังของนกค๊อกคาเทลเลยนะครับอันนี้นะครับผมได้เอาออกไปเปลี่ยนขี้เลื่อยนะครับ นี่เลยตรงนี้ผมก็ได้ตัดลวดออกมาแล้ว ตอนนี้นะครับผมก็แขวนรังเสร็จแล้วนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ามาดูกันนะครับว่าผมจะทำอะไร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย